ตอนนี้เราก็อยู่ในมอเกษตร ศรีราชานะครับ อากาศร่มรื่นมากๆ ในนี้ก็มีทั้งตึก แล้วก็มีป่าด้วย ด้านหลังผมข้างขวาเนี่ย เนินเขาป่าเลยแหละ เอ้ย ดีดีบรรยากาศดีครับ วันนี้มาทดลอง Velocity Nitro รุ่นที่สามครับ เดี๋ยวเราไป คุยกันหลังจากวิ่งจบแล้วกันนะ แต่ feeling แรกนะที่ตอนนี้รู้สึกได้คือ นุ่มขึ้นกว่าเดิมอะ นุ่มขึ้นกว่าเดิมจริงๆวิ่งไปเหนื่อยไป พูดไปวิ่งไป เหนื่อยจริงๆ อ๋อดันเนินด้วยนี่ มีเนินในมหาลัยด้วย อ่ะ ให้จบครับ ตรงนี้แน่เลย ที่เขาบอกว่าขึ้นไปเป็น เขาหลังมหาลัยอะ เนี่ย แต่เขาบอกว่าขึ้นไม่ได้ เอาใครเรียนอยู่เกษตรศรีราชาบอกหน่อยสิ ขึ้นได้ไหมตรงนี้ ปิดประตูไว้เนี่ย อุ๊ย เจอน้องลิงด้วย มาศรีราชา ใกล้ๆบางแสน ก็มีลิงด้วยนะฮะ ลิงเจ้าถิ่นน่ากลัวมากเลย ตายแล้ว ต้องวิ่งดีๆเดี๋ยวมันสอยเรา เต็มเลยด้วย อยากสัมผัสลิงก็มา เกษตรศรีราชาได้นะ มีเหมือนกัน ไอ้ดูบรรยากาศเพื่อนดูบรรยากาศ วิ่งท่ามกลางฝูงลิง เยอะนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป เฮ้ย มีน้องเจ้าถิ่นด้วย น้องเจ้าถิ่น นอนเฝ้าถนนอยู่ เราก็วิ่งผ่านแบบชิวๆนะครับ เราไม่ทำอะไรน้องเขาน้องก็ไม่ทำอะไรเราเหมือนกัน น่าจะเป็นตรงนี้มั้งเนี่ย ศาลปู่ขาว เป็นตอสะดุดใจ เล่นอย่างนี้จะเห็นวิวสวยแล้วเจ็ดร้อยห้าสิบเมตรพันเมตร พันห้าร้อยเมตร สแกน คิว อาร์ รับ ใบ certificate เออขึ้นไปดีไหม นี่มั้งที่ก็เรียกว่าเขาหลังมอ แยกมะขามป้อมสอง ขึ้นไปดีไหม เอาขึ้นไปดูดีกว่า ไหนๆก็มาแล้วอ้าว ไม่ได้อ่ะ ปิด อาจจะเป็นแบบช่วงเวลามั้ง น่าจะเป็นตรงนี้ อ๋อเปิดแปดโมง เปิดแปดโมงปิดหกโมงเย็นนะครับ โอ้ใครมาวิ่งขึ้นเขาหลังมอศรีราชาบอกหน่อยสิสนุกไหม เปิดแปดโมงตอนนี้ เจ็ดโมงสามสิบเจ็ดแล้ววันนี้วันอาทิตย์ด้วยอาจจะไม่เปิดก็ได้ครับอ้าว เพื่อนๆคนไหนอยู่เกษตรศรีราชาเส้นนี้เป็นไงบ้างครับ ถ้ามาหลังมีโอกาสจะมาอีกนะครับ เสียดาย ชอบบรรยากาศที่นี่ <coughs> ดูร่มรื่นดี ทางลง เมื่อกี้ขึ้นมาแล้วไง ขึ้นแล้วก็ลงลงลงแล้วก็ขึ้น เมื่อกี้ขึ้นตรงนู้นเนี่ยลงตรงนี้ ลงเยอะนะเนี่ย โอเคเพื่อนๆผมพักที่ตรงนั้นนะครับ Holiday Inn ศรีราชาฝั่งตรงข้ามนะตึกสูงๆตึกนั้นเลย นั่นน่ะเสร็จแล้วก็ข้ามสะพานลอยมาก็จะถึงแล้วมอเกษตรศรีราชาที่นี่เมื่อกี้ทดสอบ นะ ลองวิ่งรอบใหญ่ดูน่าจะรอบใหญ่แล้วมั้งครับเออได้ประมาณสามโลครับเดี๋ยววันนี้จะวิ่งกันสองรอบก็แล้วกันนะครับอ่ะไปดูกันวันนี้ใส่ PUMA Velocity Nitro รุ่นที่สามนะครับมาลองกันเลยครับไป นี่ไม่เหมือนกับมอเกษตรที่บางเขนเลยนะ ดูร่มรื่นกว่าเยอะเลย ตรงนี้แน่นอน เปิดแล้วเว้ย เปิดแล้วเราก็ไปดีวะ เข้ามาแล้ว ป่าหลังมอเกษตรศรีราชาครับ ขึ้นไปดีไหมเนี่ย เขาบอกว่า หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ตามป้ายนะ วันนี้ก็ไม่ได้ใส่รองเท้าเทรลมาซะด้วยสิ ยังไงดีวะ เอาไว้ติดไว้รอติดไว้ก่อนรอบหน้าแล้วกัน ไม่พร้อมอ่ะ ดูเหมือนเราจะไม่พร้อม เนี่ย คุณอยู่ตรงนี้ ผังศึกษาเส้นทางธรรมชาติเขา อยากขึ้นไปนะ แต่ว่ามันนี้ไม่พร้อมเลย ไว้ติดไว้ก่อน เดี๋ยวรอบหน้าจะมา น่าสนใจ น่าสนใจ เดี๋ยวรอบหน้าจะมา ไม่พร้อม ไม่พร้อมจริงๆ ติดไปก่อน เอาใครเคยมาแล้วบอกหน่อย ใครเคยมาแล้วนะ บอกหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้โห ฝั่งนู้นนี่มีแต่โรงกลั่นน้ำมัน บรรยากาศดีร่มรื่นมากครับ ชอบจังเลย
Lap six, eight forty-two.
เดี๋ยวทดสอบ Velocity ในเพจสี่ดูนะครับ ว่าเป็นไงบ้าง Velocity Nitro สาม เปิด Nitro เพจสี่ วิ่ง โอ้โห ต้านลมอีกต่างหาก คำนี้ อ่านว่าอะไร อ๋อ ถ้าไม่มาอ่านนี่ไม่รู้เนี่ย มาอีกทีคาเฟ่ ผมนึกว่า นึกว่าตัว A เป็นตัว O โมอิ ไม่ใช่นะ มาอีที อ่า นึกว่าโมอิคาเฟ่ เป็นมาอีกทีนี่เองนะครับ โอ้โห โอเคเลยแล้วกันนะ อ่ะ สำหรับ การทดลองใส่ครั้งแรกของคู่นี้ Velocity Nitro รุ่นที่สามนะครับ ผมใส่ตรงไซส์คู่นี้ก็ Puma ให้มาตรงไซส์ สิบ ยู เอส พอดี ใส่แล้ว feeling ดี feeling ดีในที่นี้คือ บริเวณรอบข้อเท้าเนี่ยบุนุ่มมานะครับทำให้เราใส่ได้สบาย รวมไปถึงหน้าเท้า ผมเท้าปกติ คู่นี้ ใส่ได้กำลังดี คู่นี้ไม่ได้เป็นเท้าหน้ากว้างนะครับ แต่ใส่แล้วโอเค ใส่ได้ไม่มีปัญหา ถัดมาก็คือ เชือก เชือกยาวไปนิดนึง ตอนแรกเนี่ยไม่ได้มัดที่ runner loop แล้วรู้สึกว่าเออมันยาวไปหน่อยมันเกะกะนะครับ ก็ต้องร้อยเข้า runner loop เพราะนั้นผมว่าเชือกเพื่อนๆที่ได้มาเนี่ย ก็ร้อย runner loop ไปเลยแล้วกัน เชือกมันจะได้ยาวพอดีพอดี โอเค สำหรับการสวมใส่เนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับ รองเท้าคู่นี้ใส่แล้วสบาย feeling ที่ใส่ตัวโฟม Nitro ที่สังเกตด้วยสายตาคือเพิ่มขึ้นมา นี่ยังไม่ได้รู้สเปค ยังไม่ได้ดูรายละเอียดนะ แต่เห็นว่ามีความคิดว่า เอ๊ะมันหนาขึ้นแน่ๆ เอาเปิดกล่องมาก็ใส่เลย ดูแล้วหนาขึ้น feeling ที่ได้คือ มีความนุ่ม แต่ก็ ยังคงความมั่นคงอยู่ เพราะว่าไอตัวโฟมชั้นล่างอะที่เป็น อี วี เอ อะครับ คือของเดิมอะก็จะมีโฟมชั้นบนที่เป็น Nitro แล้วก็มีโฟมชั้นล่างที่ไม่ได้บอกมันชื่ออะไรนะ มีซ้อนอยู่ แต่ครั้งนี้รู้สึกว่าโฟมชั้นกลางชั้นบนน่ะที่มันเป็น Nitro เนี่ยมันเยอะขึ้น ก็นุ่มสบายนะครับ ใส่ได้แบบ เมื่อกี้ผมใส่ pace หก โอเค ห้า ได้ สี่ ก็จะสี่จะหนืดไปนิดนึง สี่ ผมว่ามันต้อง ถ้าได้ ถ้าสี่มันต้องไปพวก Elite แล้วอะ Nitro Elite นะครับ อ่ะ คู่นี้ผมว่าเป็น Easy pace ห้า pace หก เนี่ย โอเค Tempo ได้นะ เนี่ย เจอ Velocity สาม แบบนี้นะ Deviate Nitro สาม จะเป็นยังไงเนี่ย อยากรู้เลย มันใกล้เคียงกันมากนะ คู่นี้กับ Deviate Nitro สอง ครับ ใกล้เคียงกันมากเลยนะ อ่ะ นี่เป็น First Run นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ วิ่งรอบมอเกษตรศรีราชา โดยรวมก็ประมาณ รอบละประมาณ สาม โล รอบใหญ่ๆนะครับ ถ้าใครมีระยะที่มากกว่านี้ก็บอกผมหน่อยละกันนะครับ ร่มรื่นดี มีทั้งเนินให้ขึ้นด้วยเล็กน้อยนะครับ แล้วก็สถานที่วิ่งเนี่ย แหม มาเช้าวันอาทิตย์ก็ต้องร่มรื่นแบบนี้นะ แต่ผมไม่รู้ว่าวันธรรมดาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะ ใครมาศรีราชานะ ถ้ามาพักแถวๆใกล้ๆมอเกษตรศรีราชาก็แนะนำมาวิ่งได้ที่นี่นะครับ ตอนเช้าอากาศดีเลยทีเดียว เราเวลาไปเที่ยวเราก็ต้องพกรองเท้าไปวิ่งด้วยใช่ไหม เออ อ่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปที่ไหนก็จะมาคอยรีวิวให้เพื่อนๆฟังกันแล้วกัน อ้อ ติดไว้อย่างหนึ่งก็คือเขาหลังมอเกษตรยังไม่ได้ขึ้น เดี๋ยวต้องหาโอกาสมาอีกรอบ วันนี้ไม่ทันแล้ว ต้องกลับพากลับไปที่โรงแรม เดี๋ยวลูกๆตื่นมาไม่เจอ โอเค บ๊ายบาย คลิปนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย ติดไว้ ติดไว้ ชอบจัง